ยังคงได้รับผลกระทบกันอย่างถ้วนหน้านะครับกับพิษโควิดในหลายๆอาชีพรวมไปถึงคนบันเทิงนะครับก็เช่นเดียวกันกับนักร้องนักแสดงหนุ่มรอน ภัทรภณนะครับเป็นอีกหนึ่งคนครับได้รับผลกระทบหนักพอสมควรทั้งงานละครคลาสสอนโยคะก็ต้องหยุดพักนะครับรวมไปถึงธุรกิจขายผลไม้พรีเมียมอีกด้วยเจ้าตัวเผยนะครับว่ามีบ้างครับที่รู้สึกเครียดนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกันแต่อยากแนะนำให้ทุกคนนะครับลองถอยกลับมาแล้วก็ลองมองหาสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขนะครับ
สวัสดีค่ะพี่รอน
สวัสดีครับ วิกฤตนี้มันเป็นวิกฤตของโลกอะเนาะเป็นแบบเป็น big crisis ที่ว่า
ค่ะ
โดนโดนผลกระทบกันหมดอย่างผมเองเนี่ยครับก็อยู่บ้านอยู่บ้านยาวๆเลย
หยุดอยู่บ้านมาเป็นเวลากี่เดือนแล้วคะ
ตั้งแต่มาตรการคุมเข้มนะครับ อย่างของผมเนี่ยอาชีพหลักของเราตอนนี้ก็คือเราเราเป็นนักแสดงเนาะเราถ่ายละคร
ค่ะ
ก็มีละครที่ยังถ่ายค้างอยู่เนี่ยต่อเนื่องเนี่ยอยู่สองเรื่อง เราเองก็ไม่ได้ออกเลยเดือนหรือสองเดือนแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้นับอะครับรู้แต่รู้สึกว่ามันนานมาก
ในฐานะที่เป็นคุณครูโยคะเป็นออนไลน์อยู่ไหมคะพี่รอน
ปกติเนี่ยก็จะไปสอนที่สตูดิโอครับ คิดว่าแบบเอ๊ะเราจะทำยังไงดีอยู่บ้านตลอดครับ ก็เลยเนี่ยเปิดเพจเลยก็คือผมไลฟ์สอนฟรีๆเลยครับทุกๆวันเสาร์ในเพจรอนแพชชั่น
อืม ค่ะ ธุรกิจนิดนึงค่ะพ่อค้าขายผลไม้
ตัว Hearty Home นะครับ ก็ทำจะเป็นเรื่องของผลไม้พรีเมียมที่เป็นเซ็ตเป็นเซ็ตของขวัญแล้วก็สำหรับใครที่ชอบทานผลไม้พรีเมียมเนี่ยก็มีแบบก็มีเขาเรียกนะมีบริการให้กับทุกคนด้วย ซึ่งทีมทุกคนก็ต้องออกไปข้างนอกหมดแต่พอตอนเนี้ยด้วยด้วยวิกฤตโควิดนะครับ
ค่ะ
ก็เลยห่วง ห่วงสุขภาพ
อืม
ห่วงกับความเป็นอยู่ของของคนที่จะต้องออกไปไปหาทรัพยากรต่างๆครับ ก็เลยก็เลยเบรกตรงนี้ไปก่อนเลย ก็มีผลกระทบเหมือนกัน ตัว Hearty Home นะครับ ก็ทำจะเป็นเรื่องของผลไม้พรีเมียมที่เป็นเซ็ตเป็นเซ็ตของขวัญแล้วก็สำหรับใครที่ชอบทานผลไม้พรีเมียมเนี่ยก็มีแบบก็มีเขาเรียกนะมีบริการให้กับทุกคนด้วย
หลายๆคนอยู่บ้านแบบบางคนอาจจะมีอาการแบบเหงาเลยนอยเลยซึมกับการที่แบบทุกๆวันเคยออกไปทำงานเนาะเคยเจอผู้คนอย่างนี้อย่างพี่รอนเองค่ะมีไหมเอ่ย
อืม ครับ อ๋อ มี มีแน่นอนครับผมจะบอกว่านอกเหนือจากเรื่องของตัวโควิดนะครับ
อืมอืม
ที่เป็นที่เป็นตัวส่งผลกระทบเรื่องของ สภาวะจิตใจกลายเป็นเรื่องที่แบบก่อนจะไปไปถึงเรื่องของโควิดอะ เราไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดนะฮะแต่ที่เป็นกันแน่ๆในเรื่องของสภาวะจิตใจแน่นอน เราเป็นแบบนักแสดงถ่ายละครเราเป็นเราเป็นคุณครูสอนโยคะ เราไปฟิตเนสอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราเรามีกิจกรรมให้ทำอะไรตลอดเวลาอยู่แล้ว พอเราต้องมาหยุดนิ่งอยู่ที่บ้านเนี่ยแน่นอนแหละมันมาส่งผลกระทบแน่นอน ถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราดาว เราร่างกายเรายังไม่พร้อมอะไรต่างๆนะครับ บางทีเราอาจจะต้องถอยตัวเองออกมาอันนี้ก็เป็นเทคนิคกับผมกลับมาอยู่กับอะไรง่ายๆแบบ
ค่ะ
ออกไปดูแบบต้นไม้บ้างแบบ
ดูหนังฟังเพลงเนาะ
นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ก็เนี่ยกลับกลับมาทำอะไรง่ายๆก็อย่างผมผมก็ฝึกโยคะด้วยครับ ก็จะมีแบบฝึกโยคะเองตามที่บ้านอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะพี่รอน
ครับเช่นกันนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ